สวัสดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้เราจะมาคุยในแผนของประกันสุขภาพกันค่ะ ในสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันไม่มีอะไรที่แน่นอนอีกต่อไปนะคะ คุณลูกค้าคะเคยคิดไหมคะว่าถ้าเราต้องเข้าโรงพยาบาลแบบฉุกเฉินเราจะเอาเงินที่ไหนจ่าย ที่ไหนจ่ายนะคะ เราเคยคิดไหมคะว่าในวันที่เราป่วย เราอยากจะได้รับสวัสดิการหรือได้รับการรักษาในรูปแบบไหน เราเคยสำรวจไหมคะว่าการเข้าโรงพยาบาลเอกชนในแต่ละครั้งนั้นต้องใช้วงเงินเท่าไหร่ และเราเคยรู้ไหมคะว่าการป่วยแต่ละครั้งอาจจะทำให้ชีวิตของเรานั้นล้มละลายได้เลย หรือทำให้เงินที่เราเก็บมาทั้งชีวิตหมดไปกับค่ารักษา แล้วเรารู้ไหมคะว่าสิทธิการรักษาของคนไทยนั้นมีอะไรบ้าง สิทธิแรกเลยนะคะ ติดตัวมาตั้งแต่เกิดก็คือสิทธิหลักประกันสุขภาพ สอง สิทธิสวัสดิการรักษาพยาบาลของข้าราชการนั่นเองค่ะ สิทธิที่สามคือสิทธิประกันสังคมสำหรับพนักงานที่เข้าสู่ระบบประกันสังคมค่ะ เรามาเริ่มกันที่สิทธิแรกก่อนนะคะ สิทธิบัตรทองค่ะ สิทธิบัตรทองจะคุ้มครองบุคคลที่เป็นคนไทยค่ะ มีเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก สิทธิอื่นๆที่ได้จากรัฐให้ได้รับบริการ ทั้งการสร้างเสริมสุขภาพค่ะ การป้องกันโรค การตรวจวินิจฉัย การรักษาพยาบาล การฟื้นฟูสมรรถภาพที่จำเป็นต่อสุขภาพ และการดำรงชีพค่ะ โดยหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าจะได้รับการดูแลจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ บัตรทองนั้นเข้ารักษาได้โรงพยาบาลรัฐบาลที่กำหนดค่ะ เฉพาะในเขตที่อยู่อาศัยเท่านั้น ไม่คุ้มครองการรักษาที่เกินความจำเป็นพื้นฐานของมนุษย์ค่ะ ยาที่ได้ก็เป็นยาพื้นฐานตามที่กำหนดเท่านั้นค่ะ ข้อด้อยนะคะ คนไข้เยอะค่ะ รอคิวนานมากนะคะ แล้วก็พักได้แค่ห้องรวมเท่านั้นค่ะ ต่อไปเราไปดูในสิทธิที่สองคือสิทธิข้าราชการ ก็คือเป็นเฉพาะกลุ่ม ถ้าเราไม่ได้เป็นข้าราชการเราก็จะไม่ได้รับสิทธินี้ค่ะ สิทธิข้าราชการคุ้มครองบริการรักษาให้กับข้าราชการและบุคคลในครอบครัว บุคคลในครอบครัวได้แก่ใครบ้าง บิดา มารดา คู่สมรส แล้วก็บุตรที่ถูกต้องตามกฎหมาย เมื่อเจ็บป่วยก็สามารถเข้ารับบริการรักษาได้ที่โรงพยาบาลของรัฐค่ะ สิทธินี้นะคะจะดูแลโดยกรมบัญชีกลาง กระทรวงการคลัง ทำหน้าที่ดูแลระบบการระบบออกกฎระเบียบค่ะ บัตรข้าราชการจะต้องเข้ารักษาในโรงพยาบาลรัฐถึงเบิกได้เต็มจำนวนค่ะ กำหนดยาในกลุ่มบัตรข้าราชการ เฉพาะบุคคลที่ได้รับราชการและก็บุคคลในครอบครัว จำกัดวงเงินค่าห้องนะคะ ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทต่อวัน หากมีส่วนต่างต้องจ่ายเพิ่มกรณีที่เกินสิทธิ์ค่ะ สิทธิ์จะถูกระงับนะคะ เมื่อลาออกจากข้าราชการนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เราไปดูสิทธิ์สุดท้ายคือสิทธิประกันสังคม สิทธิประกันสังคมหรือพนักงานที่อยู่ในระบบของประกันสังคมนะคะ คุ้มครองบริการรักษาให้กับผู้ประกันตนค่ะ ตามสิทธิ์สามารถเข้ารับบริการรักษาได้ที่โรงพยาบาลที่เลือกลงทะเบียน สิทธิประกันสังคมจะดูแลโดยสำนักงานประกันสังคม แล้วก็กระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคม ทำหน้าที่ดูแลระบบการเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลค่ะ บัตรประกันสังคมต้องเข้ารักษาในโรงพยาบาลที่ระบุไว้ตามสิทธิ์ เฉพาะยาในบัญชีเท่านั้นค่ะ จำกัดวงเงินค่าห้องนะคะ ไม่เกิน เจ็ดร้อย บาทต่อวันค่ะ หลังจากที่เรานั้นได้รับรู้สิทธิ์การรักษาของคนไทยว่ามีอะไรบ้างแล้วนะคะ หมวยก็อยากจะขอแนะนำประกันสุขภาพส่วนบุคคลของไทยประกันชีวิตค่ะ การประกันภัยสุขภาพส่วนบุคคล จะช่วยบรรเทาค่ารักษาพยาบาลหรือค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นจากโรคภัยไข้เจ็บหรืออุบัติเหตุนะคะ นอกเหนือจากสิทธิพื้นฐานที่เราได้แล้วนั่นเองค่ะ ทำไมประกันสุขภาพถึงสำคัญนะคะคุณลูกค้า คือประกันสุขภาพเนี่ยจะช่วยลดภาระทางการเงินที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ด้วยการวางแผนค่าใช้จ่ายเนี่ยยามเจ็บป่วยไว้ล่วงหน้านะคะ คนเรานะคะคุณลูกค้ามีแนวโน้มที่จะอายุยืนขึ้นค่ะ สิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไปแล้วก็สถานการณ์ของโรคที่อุบัติขึ้นมาใหม่ ทำให้การดำเนินชีวิตของคนเราเปลี่ยนไปค่ะ แล้วก็ส่งผลให้ความเสี่ยงด้านของสุขภาพนั้นมีมากขึ้น ค่ารักษาพยาบาลก็เพิ่มขึ้นสูงขึ้นทุกปีค่ะ เทคโนโลยีทางการแพทย์ก็มีความทันสมัย แล้วก็ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น สวัสดิการที่เรามีอยู่เนี่ยมันก็อาจจะไม่เพียงพอหรือไม่ทั่วถึงนั่นเองค่ะ โดยแผนประกันสุขภาพที่หมวยจะแนะนำของไทยประกันชีวิตจะเป็นประกันสุขภาพ Health Fit เก้าเก้า ค่ะ เป็นประกันสุขภาพแบบแยกค่าใช้จ่ายนะคะ จะมีการกำหนดวงเงินค่ารักษาแต่ละโรคไว้ แล้วก็แยกค่าใช้จ่ายแต่ละรายการออกนะคะ แล้วก็ค่าเบี้ยประกันนะคะ ต่ำค่ะ เหมาะกับคนที่มีงบน้อยนะคะ เรามาดูในข้อที่หนึ่งมีทั้งหมด ห้า หมวดนะคะ หมวดที่หนึ่ง เป็นค่าห้อง ค่าอาหาร และค่าบริการในโรงพยาบาล หมวยยกตัวอย่างที่ค่าห้อง สองพัน นะคะ ค่าห้อง สองพัน บาท หมวดที่สอง ค่าบริการทางการแพทย์เพื่อวินิจฉัย ค่าบริการโลหิต ค่ารักษาพยาบาล ค่ายา ค่าสารอาหารทางหลอดเลือด และค่าเวชภัณฑ์ ให้วงเงินอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาท หมวดที่สาม ค่าผู้ประกอบวิชาชีพแพทย์เวชกรรม ตรวจรัก ก็คือค่าแพทย์เจ้าของไข้หรือแพทย์เยี่ยมนะคะ แพทย์ที่ให้การดูแลในแต่ละวันระหว่างคนไข้เข้ารับเข้าพักรักษาตัวแบบผู้ป่วยในนะคะ แล้วก็จะมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะโรคด้วยนะคะ แพทย์ที่ให้คำปรึกษาดูแลหรือรักษาร่วมกับแพทย์เจ้าของไข้นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ารักษาพยาบาลโดยการผ่าตัดและหัตถการค่ะ ให้วงเงินอยู่ที่ เจ็ดหมื่น บาทค่ะ โดยวงเงิน เจ็ดหมื่น บาทนะคะ จะจ่ายตามอัตราคู่มือการผ่าตัดค่ะ ซึ่งจะมีระบุในกรมธรรม์เรียบร้อยค่ะ หมวดที่ห้าจะเป็นการผ่าตัดใหญ่ที่ไม่ต้องรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในนะคะ หรือ surgery นะคะ ก็จะจ่ายตามผลประโยชน์ข้อสี่นั่นเองค่ะ ถ้ามีการผ่าตัดนะคะ การผ่าตัดใหญ่คือการผ่าตัดที่ผ่านผนังหรือช่องโพรงของร่างกายเราอะค่ะ ซึ่งจำเป็นนะคะที่จะต้องใช้ยาสลบแบบทั่วไป หรือการใช้ยาระงับความรู้สึกเฉพาะส่วนค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้อสอง ข้อสองเนี่ยจะมีทั้งหมดตั้งแต่หมวดที่หกไปจนถึงหมวดที่สิบสามกันค่ะ หมวดที่หกจะเป็นค่าบริการทางการแพทย์เพื่อตรวจก่อนแล้วก็หลังเป็นผู้ป่วยในหรือค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยนอกที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะคะ หลังเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในให้วงเงินอยู่ที่ ห้าพัน บาท หมวดที่เจ็ดจะเป็นค่ารักษาพยาบาลการบาดเจ็บหรือการบาดเจ็บกรณีเป็นผู้ป่วยนอกแต่ต้องเกิดเหตุต้องเกิดขึ้นภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ให้วงเงิน สี่พัน บาทค่ะสำหรับหมวดที่แปด หมวดที่เก้า หมวดที่สิบ แล้วก็หมวดที่สิบเอ็ด ในแผน Health Fit เก้าเก้า จะไม่ได้คุ้มครองนะคะ ถ้าอยากให้ได้รับความคุ้มครองให้ติดต่อทางตัวแทนของท่านนะคะ เพื่อปรึกษาว่าถ้าเราอยากได้ความคุ้มครองในหมวดที่ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด จะต้องเลือกซื้อแผนไหนนะคะ ต่อไปหมวดที่สิบสอง จะเป็นค่าบริการรถพยาบาลฉุกเฉินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้องมีแพทย์หรือพยาบาลนะคะ ไปในรถฉุกเฉินด้วยนะคะ ถึงจะเข้าเงื่อนไขแล้วก็มีค่าใช้จ่ายให้วงเงิน สองหมื่น บาทนะคะ แล้วก็ สิบสาม เนี่ยค่ารักษาพยาบาลโดยการผ่าตัดเล็ก การผ่าตัดเล็กคือการผ่าตัดระดับผิวหนังหรือชั้นใต้ผิวหนังค่ะ หรือชั้นเยื่อบุโดยใช้ยาชาเฉพาะที่ คุณลูกค้าคะ การซื้อสัญญาประกันสุขภาพเนี่ยทั้งหมดแล้วนะคะ จะต้องเอ่อดูความจำเป็นทางการแพทย์ด้วยนะคะ ความจำเป็นที่ต้องใช้บริการทางการแพทย์หรือบริการอื่นๆของโรงพยาบาลเนี่ยเพื่อการตรวจวินิจฉัยและก็บำบัดรักษาการบาดเจ็บหรือการเจ็บป่วยก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งก็จะเชื่อมโยงกับมาตรฐานทางการแพทย์ต้องสอดคล้องกับการวินิจฉัยโรคด้วยนะคะ แล้วก็การรักษาตามภาวะการบาดเจ็บด้วยเช่นกันค่ะ จุดเด่นของแบบประกัน Health Fit เก้าเก้า ในข้อที่สาม เพิ่มเติมจากกรณีผู้ป่วยในก็จะเป็นค่ารักษาด้วยวิธีสเต็มเซลล์ค่ะ เราให้วงเงินตลอดสัญญาอยู่ที่ สามแสน บาท คือการปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดของมนุษย์นะคะ และหากคุณลูกค้าสนใจที่จะซื้อประกันสุขภาพ นอกเหนือจากแผนที่หมวยคุยในวันนี้คือ Health Fit เก้าเก้า นะคะ ก็ติดต่อตัวแทนของท่านได้เลย ฝากไว้นะคะคุณลูกค้าคะ ประกันสุขภาพมีมากก็ไม่ดี มีน้อยไปก็ไม่ดีเหมือนกันนะคะ มีพอดีพอดีดีกว่าค่ะ ดังนั้นสวัสดิการเบื้องต้นเรามีอยู่แล้วจากภาครัฐที่ให้เรามานะคะ อย่าลืมซื้อแผนสุขภาพเพิ่มเติมนะคะ เผื่อจำเป็นต้องใช้และให้ทันต่อค่ารักษาพยาบาลของโรงพยาบาลที่มีการปรับตัวขึ้นทุกปีทุกปีนะคะ และขอให้ลูกลูกค้าทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ อย่าลืมนะคะ สนใจแผนไหนติดต่อตัวแทนของท่านได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ